ไก่อ่านว่ากอ
กอไก่อ่านว่ากอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ขอขวดอ่านว่าขอ
ขอขวดอ่านว่าขอ
คอควายอ่านว่าคอ
คอควายอ่านว่าคอ
คอคนอ่านว่าคอ
คอคนอ่านว่าคอ
คอระฆังอ่านว่าคอ
คอระฆังอ่านว่าคอ
งองูอ่านว่างอ
งองูอ่านว่างอ
จอจานอ่านว่าจอ
จอจานอ่านว่าจอ
ฉอชิงอ่านว่าฉอ
ฉอชิงอ่านว่าฉอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
ซอโซ่อ่านว่าซอ
ซอโซ่อ่านว่าซอ
ชอเชออ่านว่าชอ
ชอเชออ่านว่าชอ
ยอหญิงอ่านว่ายอ
ยอหญิงอ่านว่ายอ
ดอชฎาอ่านว่าดอ
ดอชฎาอ่านว่าดอ
ตอประตักอ่านว่าตอ
ตอประตักอ่านว่าตอ
ฐอฐานอ่านว่าถอ
ฐอฐานอ่านว่าถอ
ทอมณโฑอ่านว่าทอ
ทอมณโฑอ่านว่าทอ
ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ
ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ
นอเณรอ่านว่านอ
นอเณรอ่านว่านอ
ดอเด็กอ่านว่าดอ
ดอเด็กอ่านว่าดอ
ตอเต่าอ่านว่าตอ
ตอเต่าอ่านว่าตอ
ถอถุงอ่านว่าถอ
ถอถุงอ่านว่าถอ
ทอทหารอ่านว่าทอ
ทอทหารอ่านว่าทอ
ธอธงอ่านว่าทอ
ธอธงอ่านว่าทอ
นอหนูอ่านว่านอ
นอหนูอ่านว่านอ
บอใบไม้อ่านว่าบอ
บอใบไม้อ่านว่าบอ
ปอปลาอ่านว่าปอ
ปอปลาอ่านว่าปอ
ผอผึ้งอ่านว่าผอ
ผอผึ้งอ่านว่าผอ
ฝอฝาอ่านว่าฝอ
ฝอฝาอ่านว่าฝอ
พอพานอ่านว่าพอ
พอพานอ่านว่าพอ
ฟอฟันอ่านว่าฟอ
ฟอฟันอ่านว่าฟอ
ภอสำเภาอ่านว่าพอ
ภอสำเภาอ่านว่าพอ
มอม้าอ่านว่ามอ
มอม้าอ่านว่ามอ
ยอยักษ์อ่านว่ายอ
ยอยักษ์อ่านว่ายอ
รอเรืออ่านว่ารอ
รอเรืออ่านว่ารอ
ลอลิงอ่านว่าลอ
ลอลิงอ่านว่ารอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
ศอศาลาอ่านว่าสอ
ศอศาลาอ่านว่าสอ
ษอฤๅษีอ่านว่าสอ
ษอฤๅษีอ่า
สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ รอจุฬาอ่านว่ารอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ
ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ